สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาช้อปปิ้งอีกแล้วพี่น้อง มาซื้อกับข้าวค่ะ อันนี้แกพวกแผนกผักเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่กะหล่ำหัวใหญ่ค่ะ กะหล่ำมันแข็ง กะหล่ำนี่ยายพรบ่มักกินดอก เนี่ย แข็งแข็ง แล้วไอ้หัวนี่ก็เอาไปตำแทนบักหุ่งได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแผนกนี้ อันนี้ซื้อสแน็คก่อนพี่น้อง ขนมปังแบบนี้เอาไปกินกับชีสเนาะ นี่จ้ะ แบบไหนอร่อย อันนี้น่าจะอร่อยกว่านะเนี่ย อันนี้ ขนมสแน็คของว่างพี่น้องจ้า อันนี้ก็ของกินกับกาแฟ โดนัท โดนัทสี่ชิ้น 25 โครนพี่น้องจ้า ส่ำกันกับบ้านเฮาเลย ราคาเดียวกันกับไทยแลนด์เลย คิดเป็นเงินไทยก็พอๆ กัน อันนี้เต้าหู้จ้ะ เต้าหู้ อันนี้แผนกนี้ ตู้นี้คืออาหารเจนะคะ vegetarian นะคะ อันนี้เจค่ะ ซื้อเต้าหู้ไปผัดก่อนพี่น้อง ใส่ผัดไทย อันนี้ปลาพี่น้องเอ้ย อันนี้มาจากนอร์เวย์ มาจากนอร์เวย์ตัวนี้ ปลาแซลมอน แซลมอน นี่ อันนี้ปลาอัน คือปลาซาบะบ้านเฮานะแม่พี่น้องนี่ แต่กลิ่นมันแฮงแฮง คาวแฮง ยายพรบ่มัก เอาคืนไปค่ะ อันนี้แผนกปลานะคะ ตู้นี่เป็นเฉพาะปลาพี่น้อง ซีฟู้ด ไม่ใช่ซีฟู้ด ปลา อันนี้มันเป็นเหมือนนั่นลูกชิ้นแม่พี่น้อง เหมือนเขาเอิ้นหยัง เหมือนแหนมบ่ มันก็บ่ได้เปรี้ยวคือแหนม อันนี้ก็คือข้าวโอ๊ต อาหารเช้าพี่น้องจ้า อันนี้อาหารเช้า เกริดบ่ เขาเอิ้นเกริด อยู่นี่เขาเอิ้น บ้านเฮาก็จะเอิ้นข้าวโอ๊ตนั่นแหละ คือข้าวเหนียวเปียกต้มเลยจ้ะ คืออันข้าวเปียกบ้านเฮาแหม แผนกนี้ก็จะเป็นพวกของ เขาเอิ้นหยัง พวกมักกะโรนี พวกแผ่นกินกับอัน เขาเอิ้นหยัง สปาเกตตี โอ้ย อันนี้แซ่บพี่น้อง อันนี้แหม ไส้กรอกสมัยยายพรมาใหม่ๆ เนาะ 6 ปีที่แล้ว ราคาแค่ 20 โครนแหม ตอนนี้ 39 42 ก็มีแหม ลางมื้อ นี่จ้ะ อันนี้ลดราคาเหลือ 34 โครน โอ้ย ขึ้น ของขึ้นหน้าอีหลีเนาะ แต่เงินเดือนก็คือบ่ขึ้นเหรอ เงินเดือนคือส่ำเก่า อันนี้แซลมอน แบบแช่แข็งพี่น้อง 129 โครน เดี๋ยวจะซื้อไปฝากหลานอยู่ หลานอยู่เมืองไทยว่าอันซื้อมาฝากในอันปลาแซลมอนที่แบบว่าของแท้แหม เพิ่นว่า <laughs> อยู่เมืองไทยมีแต่ปลาปลอมเพิ่นว่า ก็เลยสิซื้อแบบแช่แข็งนี่ล่ะไปให้ โอ้ย ชิ้นละ 100 พุ้นเด้ น้อยๆ นี่ เอาไอ้พลาสติก พลาสติกอันแรปก่อนพี่น้อง เอาไว้ไป ห่อ อาหาร อันนี้ก็ถูกนะ เดี๋ยวมาดูเทียพี่น้อง มาดูชาค่ะ ชาพี่น้องชา ชามีหลายรสชาติ เฮาว่าชาอยู่นี่ราคา มาถูกกว่าบ้านเฮาหรือพอๆกันบ้านเฮาก็กล่องละ70-80เนาะอยู่นี่ก็คือกันแล้วแต่ยี่ห้อพี่น้องคันยี่ห้อดังแน่ก็แพงยี่ห้อถูกแน่ก็ ยี่ห้อบ่ดังก็ถูกก็มันก็หอมอยู่เด้อล่ะ เนี่ยจะเอารสไหนมีให้เลือกหมดเลยพี่น้อง อันนี้หอมอันราคา30กว่านะหอมหอม อันนี้25แต่ก่อน17เองนะเมื่อปีก่อนนะปีที่แล้วนะประมาณ10กว่าบาทเนี่ยนะ อันนี้25แล้วแหม ป๊าดโธ่บ่ได้กินดน อันนี้เอาแบบเนี้ยบลูเบอร์รี่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราไปต่อไปเบิ่ง อันนี้มันแผนกเอเชียมีหยังมาม่ามาเมอ พวกมาม่ามาม่าบ่แม่นจากไทยหรอกจ้ะนี่เป็นมาม่ามาจากจีนจาก อาเซียนนั่นแหละ อันนี้ถั่วกระป๋องนะคะถั่วแดงพี่น้อง ถั่วแดงโอ้ อันนี้คือถูกแท้อันนี้ 9.9 เกือบ10 บาทแต่ว่าฝาเปิดแบบบ่แม่นอัตโนมัติ นี่11นี่พี่น้องเอาไปเฮ็ดอัน ต้มถั่วแดงก็ได้หรือเอาไปเฮ็ดใส่ชิลลี่ค่อนข้านอาหารฝรั่งอะจ้ะ อร่อยนะคะ อันนี้ก็นี่เอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้องปลากระป๋องแต่ว่ากลิ่นแห้งๆยี่ห้อนี่แหม กลิ่นมันคาวแหมยายพรว่าแต่ก็แซ่บอยู่จ้ะ ราคา39เนาะแต่ก่อนราคา20กว่า <laughs> สำรวจพี่น้อง พู้นอ่ะ กูดีดของหวานพี่น้องคักมักคักคุณชายบ้านก่อย แนวมันอ้วน นี่จ้ะ อันนี้จะเอาแบบไหนคะตักเอาเลยค่ะ2 ชิ้น3 ชิ้นก็ว่ากันไปพี่น้องเขาขายเป็นขีดขีดละ89โครน โอ้บ่แม่นโลละ 89โครนก็สิขีด8บาทกว่าเนาะ7 บาทกว่า8บาทนี่ล่ะ
อันนี้ก็สวย สีนี้ เขียวเชียว
นี่จ้ะ ส่วนมากยายพรก็สิซื้อประมาณครึ่งกิโลอะจ้ะ39 40เนาะ
เดี๋ยวเราจะซื้อถุงอยู่ไหนนี่
ประมาณนี้ล่ะ
หาถุงก่อน
ตักไปตักมาคือจั่งพอไปชั่งแล้วบาดเกือบครึ่งโลพี่น้องเอ้ย
89
งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องสีสันอันนี้ก็ชอบหวานๆเปรี้ยวๆอันนี้รสโคลาพี่น้องรสอันโค้กแซ่บอยู่ มีหลายอย่างให้เลือกนะคะอันนี้ก็โค้กเหมือนกัน อันโซนขนมนี่มันสิอยู่ทางออกเนาะพี่น้องใกล้ๆแคชเชียร์ เดี๋ยวเราใส่ถุงพี่น้องเอาเดี๋ยวหาถุงเอาไป ตักเอาอย่างละนิดละหน่อยเอาเบิดทุกอย่างบ่ได้เลยนี่ มันสิเกินกิโลเลือกเอาเฮามักอันใดก็เอาอันนั้นละจ้า เดี๋ยวจะเอาอันไหนจะมักเปรี้ยวๆพี่น้องจ้า ดูสิ เอาอันไหนดีเอ่ย สีนี้ก็สวยนะเนี่ยสีสันสดใสเชียว ชมพูขาวนะคะ พี่น้องเอ้ยอันนี้แอปเปิลพี่น้องแซ่บ อันนี้ก็เปรี้ยวๆหน่อยนึงออกแบบซีทรู สับแล้วเดี๋ยวเราก็สิมา จ่ายเงินตัวบัดพี่น้องซื้อบ่หลายดอกมื้อนี้เบิดไป จากร้อย600กว่า600กว่าโครน คันซื้อหลายเต็มตะกร้านี่ก็พันกว่าโครนแล้ว แค่นี้มีแต่ของกินก็จะกระจิกพี่น้องเอ้ย ของกินเล่นนี่ล่ะ นี่จ้ะ คันเข้าห้างบ่ได้อดซื้อบ่ได้พี่น้อง ว่าจ่ายอาทิตย์ละเทื่อมันก็บ่แม่นเด้คันผ่านห้างนี่แวะห้างแล้วต้องซื้อจักแม่นหยังเอาโลดเห็นอันใดลดราคาก็อยากได้ นี่จ้า เดี๋ยวจ่ายตังค์นะคะจ่ายตังค์ค่ะพี่น้องค่ะ
ช้อปปิ้ง
Want to go Systembolaget, you can go. I go to the park.
ฮะ
If you want Systembolaget, you can go.
แน่ ซื้อของเสร็จแล้วพี่น้องกลับบ้านกลับบ้าน หิวไป